ประธานมอบโชคให้ผู้โชคดีรับรางวัลพ่อใหญ่ทอม
มาเอิญแต่แม่แม่จะได้นี่
ให้ลูกก่อนนะ
ของก็แข็งนี่อย่าไปตันแข็งแต่ท้องอีหลีเออเอาเดาลงไป
วันนี้มาแล้วนะครับพอแข็งนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กับพอไม่แข็ง
พอไม่แข็งแข็งแต่อย่างอื่น
พอไม่แข็งก็มา มาเจอแต่คนสวยๆเพื่อนรักพละศึกษามหาสารคามสวัสดีจ้า
ตับแข็ง
พละศึกษารุ่นที่11มหาสารคามสวัสดีจ้า สวยๆทุกคนเลยสุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะอาจารย์กำลังจะลูกจิตกำลังจะแจงแล้ว <laughs> พี่น้องพละศึกษามหาสารคามรุ่นที่11มาป้อกันเดชาเป็นยังไงเจออาจารย์กองใจแล้วเป็นไงหล่อไหม เริ่มเว้าสกลนครนะ สวัสดีละเบ้อพี่น้องชาวสกลนครมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งคอยแข่งสุผู้ทุกคนละเลยครับ เดชาวิบูลย์อาจตอนนี้ทำหน้าให้สูสีกับอาจารย์หน่อยตอนนี้เดชาทำหน้าแซงอาจารย์ไปแล้ว <laughs> ลูกศิษย์เขาก็อาจารย์ <laughs> โดยเฉพาะบางคน
เรื่องจริงวะ
ศักดานี่ก็ผมน้อยกว่าอาจารย์แล้วนะ
ศักดาเนี่ยเมียเยอะ
แต่ผู้การโต้งนี่น้ำหนักเยอะแต่ว่าหน้าตาเหมือนเด็กอนุบาลห้องโรงเรียนผมเลย
แต่ก่อนเมียเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
โอ้วันไงแม่เจียมพูดความรู้สึกหน่อย
ค่ะภูมิใจค่ะดีใจค่ะที่ได้มาพบเพื่อนๆ
แม่ดวนเป็นไรตื่นเต้นบ่ <laughs> นั่นแหละต้องมาเรานับถอยหลังแล้วเราต้องมาหาเพื่อนมาหาความสุขเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้
โอเคเนาะ
เฮ้ย
โอเคลุยต่อ
ได้ ไม่ มึงแค่แซง
แต่ต้องมีใบสมรสนะ
อย่าเอาปานนั้นเหรอ น้อย ท่านประธานที่เคารพไม่ต้องไปถามหาหรอกถ้าเขาบอกว่าเป็นเมีย
สมาชิก 2,000 คนที่ไม่เป็นสมาชิก 1,000
แล้วเมียน้อยได้ไหมเนี่ยเมียน้อยอ่ะ ศิษย์มีครู ศิษย์มีครูครูก็มีศิษย์ มาทุกปีมาให้เกียรติตลอดคือทอดเสมอ
ดึงเก่งขึ้นอีกเก่งดึงขึ้นอีก เก่งดึงขึ้นอีก
เนี่ย
จ้าหมูหมังเนี่ยก็โซ่จะดึงขึ้นฮอดเบิก จะไม่จะไปยุ่งใส่ให้ยุ่งขวา
เพราะมันเป็นสองแถวใช่ไหมล่ะแล้วเราก็มาสลับ เสร็จแล้วก็กลับมาสลับที่เดิมอย่างเงี้ยแทนที่เราจะมายืน
หัวมันไม่มาอยู่แล้ว
ลงเรียงท่านพิทักษ์อะ
ยังไม่ได้ลงเลยไม่มีรองเท้า ลงแล้วลงสนามแล้วนี่ ปอยฝ้าย วันนี้เป็นไงสนุกไหมครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ส่งให้3ตัวเลยเนาะ ไปลงไปอ่ะ มาครับ
ที่กามือนี้กู้ปล่อยไฟ มาร่วมกิจกรรมเลี้ยงรุ่น มีคนสวยคนงามอยู่ข้างหลังพุ่นนะ
อะไรผมมี คนสวยมาบน
ถ่ายแล้วไม่เห็นผมจักทีเลยคนนี้
เยี่ยม
สวัสดีค่ะโอ้ยมวนหลายพี่น้องเอ้ย
ทักแกทั้ง3 รอบนะเดินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ยังมีสภาพอยู่มงเตะยังดีอยู่
จำได้ลูกศิษย์คนนี้ที่ผมทักท้องโอ้ยจำได้แล้วว่าผมได้500ก็เพราะพงศักดิ์นะ ครับเลยแสดงว่าไม่ออกกำลังกาย
โอเล่สวัสดีครับโอ้โห วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดี ที่เราได้มาพบกันเอ้ายินดียินดียินดีเอ้า ยินดียินดียินดีมา พวกเรา มารวมสนุกเอ้า เอาเลย
ไอ้นั่นมันอย่างเนี้ย ผู้ใดเขาเล่นเพียงเอาลงไปตัดตัวเลยนะเอาลงไปตัดตัวเลย มันเป็นแผนเดียวเป็นนั่นนี่จ้ะ
ทำไมเนี่ยอยู่หอนั่นเตียวบอลเดิมพันกับเจ๊เข้มไม่ใช่เขา แต่ว่าผมเป็นคนลงเงินผมเป็นคนเตะ
ที่กามือนี้กู้ปล่อยไฟ มาร่วมกิจกรรมเลี้ยงรุ่น มีคนสวยคนงามอยู่ข้างหลังพุ่นนะ
อะไรผมมี คนสวยมาบน
ถ่ายแล้วไม่เห็นผมจักทีเลยคนนี้
เยี่ยม
โย action ยา
มาเมื่อกี้นี่ละให้เขาไปเขา
ไป ไป ไป
ไป
เป็นสุนทรเฝ้าวอนกล่าว จากใจ ของผู้บา ที่ปวดร้าวเคล้า ระทม ขอส่งใจไปกับลม อกแสนตรง ใจแสนเศร้า จากคนต้นคู ฝั่งมูลที่เก่ ของสองเรา เคยพร่ำจำนั้น สิ้นจันทร์วันเพ็ญ ที่ลอยเด่นเหมือนดังคืนนั้น สิ้นกลิ่นดอกคูณที่หอมกลุ่นเหมือนกระแจจันทร์คืนนี้น้องกับคืนนั้นช่างต่างกันเสียนี่กระไร
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกไม่ยอมมายกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักกะสังหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ
ก็อยากไปยืนรักเขาได้ปะ
เสียงฝนสีตกฟ้าฟ้าเปรี้ยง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 บ่เคยเกี่ยงจ้า แกงสาวโสด บ่เคยเลือ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ปุ่นไงงองอ้าวไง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 งองโอ้ยหางเครื่องหางเครื่องอันนั้นเนื้อ บางเนื้อ
เคยพร้อมบักค่ะโสดขยับมา
ที่พายา เอายาวพี่น้องยาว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 
สาวงามพิจิตรหน้าพี่ชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตร อยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ผิวเรื่องเหลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแข่งเรือข้าหลวงเมื่อดวงมาต้อง น้องยืนดูเรืออยู่เหนือตะลิ่งริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดครอ งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร แลงหน้านาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจะแม่จันแสงส หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ว่ายเร่ขาบน้องพากลับวังทองเคล้าครองแนบนอน งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร และหน้านาเสร็จลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บมาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เล่าจ้าแม่จันแสงส่อง
ไผเป็นไผเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยหมู่พวกเพื่อนฝูงพละศึกษามหาสารคาม
วันนี้ผู้กองพิทักษ์กับคุณนายนะครับ มอบปลาส้มให้หนึ่งลังนะครับ กินเย็นนี้อร่อยมากขอบคุณผู้ใจดี
เอากินเลยสิ
ปลาส้ม
เออไม่ต้องออกเลยสิ ลูกเคยจากไร ลูกเคยจากไร
อ่อนซ่อนเด้ <laughs> โอ้ยพญายท่อมไปพายเรือเก็บบัวแดง <laughs> ดีใจหลายได้พ่อนี่อาจารย์ให้เกียรติกับพละศึกษารุ่น11ตลอดมาตลอดคือทอดเสมอมวลหลายประทับใจ ได้มาพ่อลูกศิษย์ลูกหาสุขภาพแข็งแรงสนุกสนาน <laughs> มวนซืนโฮแซวสนุกสนานมาพ่อกันพี่น้องเอ้ย <laughs>